สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube นะคะ สวัสดี FC ช่อง YouTube รถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้มีสินค้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้เลือกไปใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น L4708DT นะคะ เก็บงานเสร็จใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ เรามาชมความสวยแล้วก็มาชมความงามนะคะ มาชมรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่า ทางร้านเก็บงานตรงไหนให้บ้างนะคะ ในราคาที่ 385,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถเก็บสีรอบคันนะคะ ผ่านการเก็บสีมาใช้ความหนาของสี 4 ชั้นนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ติดให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์รุ่นนะคะ หรือว่าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ หลังคาตัวนี้ติดเป็นหลังคาที่ติดกับครีบมานะคะ จะเป็นหลังคาครีบนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะรองนั่งหุ้มให้ใหม่แล้วนะคะ ความหนา 2 ชั้นนะคะ ส่วนบูชพวงมาลัยตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ สวิตช์แตรเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็สวิตช์ไฟรวมก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าสวิตช์กุญแจเปลี่ยนใหม่นะคะ กล่องเครื่องมือติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาสักระยะคันนี้เปลี่ยนคลัตช์ใหม่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็ส่วนข้างนอกนะคะ จะเป็นยางหน้าและยางหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นนะคะ ติดเป็นท่อไอเสียแบบท่อซิ่งนะคะ ลูกค้า ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ตราสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้เป็นของใหม่ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าในราคาที่ 385,000 บาทนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับผานพวน5นะคะ ตัวนี้ผานก็เก็บสีให้รอบตัวเลยนะคะผานเก็บสีให้นะคะ กรองน้ำมันเครื่องกรอง UDT นะคะ ฝาครอบข้างนะคะ ฝั่งนี้จะมองเห็นชัดเลยนะคะ กรองน้ำมันเครื่องกรอง UDT นะคะ แล้วก็จะเป็นกรองโซล่าอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้านะคะ ชุดกรองดักน้ำนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ด้านในก็น่าจะเป็นสายพานนะคะ ที่ทางร้านเปลี่ยนใหม่นะคะ ผ่านการตรวจเช็คแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรั่วซึมระบบไฟต่างๆนะคะ ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังที่ได้ใหม่ก็จะเป็นไฟส่องอุปกรณ์ใหม่นะคะ สลักแขนยกเป็นของใหม่ แขนกลางเป็นของใหม่นะคะ ลูกค้าโซ่ข้างของใหม่ค่ะ แล้วก็นะคะสลักลูกหมากตาไก่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คันนี้ก็จะเหลือติดลากพ่วงนะคะ หรือว่าติดตัวหางปลานะคะ ติดให้ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ L4708DT นะคะ คันนี้จากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ เปิดราคาที่ 385,000 บาทนะคะ พิเศษสุดมาพร้อมกับงานเก็บสีรอบคันนะคะ มาพร้อมกับการตรวจเช็ครอบคันมากกว่า 200 จุดนะคะ ที่สำคัญเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ถ้าไหนอยากจะได้ไปใช้งานนะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 2640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ L4708DT นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสากลมนะคะ รถมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะ รถจดทะเบียนใช้ปี 2554 ค่ะ เชิญชมสินค้าจริงได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกวันค่ะ